ดูทุกคน กระป๋อง อันนี้ขวดเบียร์เขาบอกว่า สามารถเอาไป
อืม
เอาเงินคืนได้
ครับ
ก็ได้2 ขวด
อืม
ขวดแรกทิ้งไปไงไม่รู้ไม่ได้ลืมอ่านข้างขวด ขวดแรกทิ้งไป โอเค จะใส่ถุงทุกคน
ครับ
ว่าแต่ว่า จะยังไม่เอาไป
กดไปแล้วตังค์
จะยังไม่เอา ไป หยอดตู้นะแต่ว่าใส่ไว้ทุกคน
อืม สีแดงมีเยอะ เฮ้เฮ้
โอ้โห
มืดแล้ว
อะไรมืดแล้วอะ
มืดแล้ว
บ่าย
ทุกคน
4 โมงเย็นนะมืดแล้วโอเคทุกคน
ทุกคนจะไปทำอะไร
ไปไหนอะ
ตอนนี้ไปซื้อกับข้าว
ไปจ่ายตลาด
ครับ
ประจำสัปดาห์ทุกคนเพราะว่า <laughs> อาทิตย์ที่แล้วจนถึงวันนี้ยังไม่ได้จ่ายเลย ก็เดี๋ยวไป จ่ายตลาดนะทุกคน
ครับ
อาทิตย์แรกของปี 2022
22
<laughs> ไปเดิน
มันมืดแล้ว
มีอ้อยขายด้วยอะ อ้อย
Som brukar spiser Thailand.
พริกแห้งแล้วพริกเขียวทุกคน ครบเลย สวยๆ แค่นี้ แกล้งเขาตลอดแหละ แฮมตา เอาปลาเดิน
Tjock
สวยๆ
Jag hade touch jag tar den här. Åh nej. Den här då? Typ den här. Den här.
ไม่ได้ ก็ทาอีกแกสิ
Med
แมทแมท หนึ่งลูก
Eller bom, bom, bom. Jag måste hjälpa till. Jag måste hjälpa till.
เอาข้างบน
Mm.
เอาไหนเอาเลย
เอาสวยๆอะ เอาอะไรล่ะ
โอ้ย นี่ดีบ่
โอ้ย
แล้วทุกคนวันนี้วันจันทร์สีเหลือง
แล้ว ทักทายทุกคน ไปช้อปปิ้งมาจ้าตอนค่ำแล้วก็ ตั้งแต่ตามที่เห็นนะจ้ะตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วยังไม่ทันได้ช้อปปิ้งเลยหมายถึงว่า ช้อปปิ้งอาหารประจำสัปดาห์แล้วก็เป็น มื้อแรกที่ในปี 2022 ที่ช้อปปิ้งอาหารเนาะจ้ะทุกคนจ้ะก็ได้อะไรเดิมๆได้เหมือนเดิม <laughs> กินเดิมๆดัดแปลงเอาในครัวเรือนจ้ะทุกคนจ้ะโอเคไปเก็บกันเลยจ้าทุกคน
ดำดำอร่อย
โอเคจากก่อนที่จะเก็บ <laughs> เข้าตู้เนาะจ้ะให้เห็นก่อนเนาะ ว่าเหลืออะไรบ้างเนาะจ้ะทุกคนจ้ะ คักเน่จ้ะ <laughs> คือเก่า เมื่อตู้เย็นเหมือนเดิมจ้ะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปเก็บเข้าตู้จ้าทุกคน ครับ ขนมเอาไปเลยลูก
ไอติม นม
นม
ไอติม ไอติม พาโร Precis som du pratade om.
ยกกัน นมแล้วก็
แม่นี่ไม่มีหูเลย
อะไร
ปลานี่ไม่มีหูเลย
ดีแล้วอันนี้ประหยัดอยู่แล้ว
<laughs>
ใช้คอนเฟลก เราก็ทำแบบนี้ทุกคนโอ้
มีแอปเปิลเยอะมาก
Pomegranate.
เขียบยา
Va?
ผลไม้เยอะมาก
เยอะมาก
เยอะมาก
อันนี้ก็200กว่านู่นนะ อาหารประจำสัปดาห์นี้นะทุกคน อาทิตย์นี้ไม่ได้ปลาแซลมอนเลยแพงมากทุกคน
ไม่ได้มันแพงมาก
แล้วก็แต่ว่าเราได้ปลานิลกับปลาสวายมานะทุกคนก็
อือหือ
ได้ไข่ มีไข่ก็อุ่นใจแล้วทุกคน เพราะว่าถ้าไม่มีกับข้าวมีไข่ก็ยังดี
ครับ
โอเคจ้ะกะถามว่าเต็มบ่ก็เต็มกว่าเก่าจ้ะแต่ว่าก็บ่ได้แออัดหยังหลายเนาะจ้ะเพราะว่ามื้อนี้ก็วันจันทร์แล้วจ้ะทุกคน ขอบคุณที่แวะทักทายคลิปวิดีโอเนาะจ้ะมื้อนี้กับคลิปช้อปปิ้งเนาะจ้ะสำบายดี สวัสดี บ๊ายบายค่ะ